อ่ะนักเรียนเข้าไปนะครับเมนูไฟล์นะครับไฟล์แล้วก็ new ครับ ไฟล์แล้วก็ new นะ ปึ๊บนะครับเหมือนเดิมครับโหมดปริ้นครับโหมดปริ้น โหมดปริ้น ขนาด เอ สี่ ครับ ผมใช้เป็นแนวตั้งนะครับแนวตั้ง เดี๋ยวใครไม่ทันก็ไปดูวิดีโอนะครับเดี๋ยวผมส่งลิงก์ให้ เข้าไปที่ ผมจะใช้โชว์เฉยๆนะครับเป็น อาร์ จี บี ครับ อาร์ จี บี แล้วเลื่อนตัวนี้นะครับค่าความละเอียดของเขาเป็นสักหนึ่งร้อยห้าสิบพอนะครับ ใครเสร็จแล้วกด Create ได้เลยนะครับกด Create ได้เลย พอสร้างเสร็จมาแล้วนะครับ ได้หน้ากระดาษมาแล้วครับอันดับแรกนะครับนักเรียน นักเรียนไปที่ Paint ครับที่ Paint นะฮะ แล้วทีเนี้ย ที่ Paint เนี่ยให้นักเรียนเปลี่ยนจากตัว Fill ตรงนี้นะครับเป็นแบบ None นะครับแบบไม่มีนะครับก็คือตัวนี้ นี่ครับตัวนี้ครับ เข้า Paint ก่อนตัวที่สามอ่ะตัวที่สาม แล้วก็คลิกตัวนี้ครับแล้วก็เลือกแบบ ไม่มี None โอเคนะ แล้วทีนี้ นักเรียนเข้าไปสีเส้นตรงนี้นะครับ นักเรียนอยากให้ ผมจะวาดเป็นรูปแก้วครับผมจะสร้างรูปทรงแก้ว ผมอยากให้เป็นขวดแก้วเป็นแก้วสีแดงนักเรียนก็ไปเลือกเส้นสีแดง นักเรียนอยากได้สีฟ้านักเรียนก็เลือกสีฟ้านะครับ นี่ผมได้สีแดงนะครับ ทีนี้ให้นักเรียนวาดรูปนะครับคลิกครับ ผมซูมก่อนนี่ซูมให้ดู <coughs> ผมคลิกแค่นี้นะนักเรียนดูนะครับคลิกปุ๊บ เนี่ยเส้นที่หนึ่งจุดเส้นที่หนึ่งนะครับแล้วก็ปล่อยเลยนะครับเส้นที่สองคลิกนี่ครับ ปุ๊บ แล้วเส้นที่สาม เฮ้ยเส้นที่สอง แต่ดัดให้มันมาฝั่งนี้นะครับ นี่นักเรียนสังเกต จุดแรกคลิกปุ๊บ มาจุดที่สองคลิกตรงนี้จุดที่สามดัดให้แขนเนี่ยไอ้แขนตรงนี้เขาเรียกว่าแขนนะครับให้มันมา ทรงแนวนี้แนวนอนนะครับ การจะทำเป็นรูปแก้วนะครับก็คือ คือนักเรียนต้องใช้จินตนาการครับว่าเฮ้ยแก้วเนี่ย มันมาเป็นอย่างเงี้ย แล้วเดี๋ยวโปรแกรมมันจะคำนวณให้ให้นะครับว่ามันจะ มีอีกเส้นหนึ่งเส้นหนึ่งก็คือเส้นเนี้ย ก็เกิดมาปุ๊บอย่างนี้มันก็จะเป็นลูกแก้วภาพไหมครับ เดี๋ยวคอยดู ต่อ <laughs> เดี๋ยวคอยดู ตอนนี้เส้นไม่หายทำไงให้เส้นมันขาดครับ กดตัว P ครับตัว P อ่ะขาดแล้วนะครับ เข้าไปที่ Effect นะครับ แล้วเลือกคำว่า สาม ดี Leveled นะฮะ นี่นะครับ อันเนี้ยมันมาทางฝั่งซ้าย แต่ถ้าเรามาเป็นฝั่งขวาเมื่อไหร่ปุ๊บ เห็นไหมครับ มันจะเป็นแก้ว โอเคนะฮะ ถ้าฝั่งซ้ายมันจะเป็นอย่างเงี้ย มันจะเป็นลูกหมวก ก็โปรแกรมมันก็จะคำนวณเป็นเป็นรูปทรงฝั่งซ้าย แต่ผมอ่ะให้เป็นคำนวณเป็นรูปทรงทางฝั่งขวาก็คือเปลี่ยนตรงนี้เป็น right นะครับ แล้วไอ้แก้วตัวเนี้ยมันก็ดูได้นะครับว่าเป็นทรงยังไงนะฮะนี่อ่ะก็กดโอเคไปนะครับ เราก็จะได้แก้วแก้วหรือเปล่าก็ไม่รู้ แก้วกระดาษนะครับอ่ะต่อมาทีนี้ผมจะทำขวดบ้างอ่าผมสร้าง layer ขึ้นมาใหม่ก่อน สร้าง layer ขึ้นมาใหม่ครับ ผมปิดดวงตาตัวนี้ไปนะครับ นักเรียนดูจินตนาการนะครับ มันอยู่ที่จินตนาการนะฮะคลิกปุ๊บนะฮะวาดวาดประมาณแนวผมนะครับ เนี่ย
สายตาใจกันหลัก
<laughs> นี่เห็นไหม แล้วทีนี้เราก็ไปเข้าที่ Effect นี่นะประมาณนี้นะ Effect สาม ดี Leveled ครับปุ๊บ อ่าอ่ะเราเปลี่ยนเป็น light แล้วครับ นี่
อ๋อ
เห็นไหมครับ
ต้องมีฟังก่อน
แล้วกดโอเคครับ กดโอเค กดโอเคนะครับ ทีนี้ขวดของเราเนี่ยครับ เราสามารถนะครับ ปรับแต่งรูปทรงได้ โดยนักเรียนใช้ลูกศรสีขาวนะครับ สีขาวก็คือตัวนี้ คลิกที่จุดของเขา พอคลิกที่จุดของเขาอ่ะ มันจะมีแขนใช่ป่ะครับ นักเรียนสามารถดึงออกมาอย่างเงี้ย
เอบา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 
นี่
กดปุ่มบ้อมเนี่ย
นักเรียนจะดีไซน์เป็นแบบไหนก็นักเรียนก็ทำได้เลยนะ โอเคนะครับ พอได้แล้วนะครับ ประมาณนี้